ส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 7 นครราชสีมา ได้ดำเนินการมอบเช็คเงินอุดหนุนโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม ประจำปีงบประมาณ 2565 จำนวน 4 หมู่บ้าน บ้านละ 50,000 บาท ในวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 นายณรงค์ชัย กล่อมวัฒนกุล ผู้อำนวยการส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ พร้อมด้วยนายวรพล ดีปาใส ผู้อำนวยการส่วนประสานความร่วมมือด้านทรัพยากรป่าไม้และสัตว์ป่า นายธนากร ศรีไทย หัวหน้าโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม และนายกันพงษ์ ดวงสิงห์กุลศักดิ์ ผู้จัดการฝ่ายสนามโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม ดำเนินการประชุมคณะกรรมการบริหารกลุ่มอาชีพ กิจกรรมหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม และมอบเช็คเงินอุดหนุน โครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม ให้แก่ 1 บ้านสุขสมบูรณ์หมู่ 2 ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา กลุ่มวนเกษตร 2 บ้านบุไผ่หมู่ 5 ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา กลุ่มวนเกษตร
ครับทีมงานพวกเรานะครับ
3 บ้านคลองไทรหมู่ 9 ตำบลไทยสามัคคี อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา กลุ่มวนเกษตร
และในวันที่ 10 มีนาคม พ.ศ. 2565 นายณรงค์ชัย กล่อมวัฒนกุล ผู้อำนวยการส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ พร้อมด้วย นายธนกร ศรีไทย หัวหน้าโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม และนายกันพงษ์ ดวงสิงห์กุลศักดิ์ ผู้จัดการฝ่ายสนามโครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม ดำเนินการประชุมคณะกรรมการบริหารกลุ่มอาชีพ และมอบเงินอุดหนุนงบประมาณปี พ.ศ. 2565 ณ บ้านโนนสีทอง หมู่ 14 ตำบลอุดมทรัพย์ อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา
ได้ครับ
ส่วนประสานโครงการพระราชดำริและกิจการพิเศษ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 7 นครราชสีมา รายงาน
อ้าวนี่ใส่คู่ใส่คู่
ครับผมถ่ายวิดีโอ
ใจ